แต่ทองคำนั้นปิดจบเหนือ สองเก้าสามหก แล้วก็ทองคำนะก็จะทำ all time high ต่อไป
ครับสวัสดีเจอเชฟสกรประจำวันพฤหัสที่ สิบสาม เดือนมีนาคมนะฮะ วันนี้ทองคำอย่างที่กราบเรียนมาตั้งแต่คลิปก่อนๆก่อนหน้านี้แล้วว่าทองคำนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆ เพราะว่าทองคำสัปดาห์นี้นั้นทองคำจะต้องเลือกทางอย่างแน่นอนครับ ในรายเดย์นั้นยิ่งสำคัญใหญ่ว่าวันคืนนี้ฮะวันคืนพฤหัสหรรษาและคืนสุกร์ษาพรุ่งนี้นั้นถ้าเกิดทองคำนะครับปิดเป็นแท่งแดงเนี่ยทองคำนั้นก็จะลงต่อแบบยาวๆนะฮะจะเสียทรงในการขึ้นแต่ถ้าปิดเป็นแท่งเขียวแล้วก็ทองคำนั้นก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นใหม่อีกหนึ่งครั้งจะมี all time high ต่อไปแบบเรื่อยๆครับ และตอนนี้ครับ เราอยู่กับทุกคำนะครับรายสัปดาห์นะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเหลือเกินว่าเหตุผลกลใดว่าถ้าเกิดทองคำสัปดาห์นี้นั้นปิดเป็นแท่งแดงแล้วก็ทองคำนั้นก็จะเกิดสัญญาณของสัญญาณหมีค่อนข้างที่จะชัดเจนเหลือเกินครับทองคำนะฮะตอนนี้ชนแถวบริเวณ สองพันเก้าร้อยสามสิบหก เหรียญต่อทรอยออนนะฮะบริเวณสีเหลืองแนวนี้นะฮะซึ่งตัดตรงกับเส้นสีฟ้าตัดลงมาพาดผ่านกันพอดีเป๊ะๆเลยนะครับทองคำนั้นแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำในรายสัปดาห์นะครับถ้าทองคำนั้นสามารถนะครับที่จะผ่านไปได้นะฮะทองคำนั้นก็จะสามารถขึ้นต่อได้ถึงแถวบริเวณเส้นสีแดงแนวต้านด้านบนแนวนี้เลยครับอยู่แถวบริเวณ สามพันห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าทองคำนั้นไม่สามารถผ่านเส้นสีเหลืองและเส้นสีฟ้าขึ้นไปได้แล้วก็ทองคำนั้นก็จะลงมาแถบเส้นสีแดงด้านล่างอยู่แถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้คาดว่าวันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์ษานั้นทองคำนั้นปิดจบเหนือ สองเก้าสามหก แล้วก็ทองคำนะฮะก็จะทำ all time high ต่อไปได้อีกเรื่อยๆเลยครับกราฟบอกมาแบบนี้ครับ ตอนนี้ครับเราเข้ามาครับรายสัปดาห์ภาพที่สองเนี่ยภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะขอตีแบบสั้นๆนะครับตีแนวต้านแบบสั้นๆนะฮะทางทีมเรานั้นได้ขยับเส้นสีฟ้านะฮะลงมา นับแท่งเทียนถอยไปสี่แท่งนะฮะตามยอดแท่งที่สี่ที่มีไส้ยาวๆในรายสัปดาห์นะฮะ ยอดวาดตรงนั้นเนี่ยตรงยอด ปลายๆเนี่ยเป็นแนว เป็นแนวเป็นแนวรับนะครับสี่แท่งเทียนด้วยกันนะฮะและตอนนี้นั้นทองคำถ้าเกิดตีแบบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทองคำในรายสัปดาห์นั้นนะฮะดูเหมือนว่าจะได้ยืนเหนือสีฟ้าแนวนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะ และตอนนี้กำลังชนแถวบริเวณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์เส้นสีเหลืองแนวนี้ด้านบนอยู่นะครับถ้าเกิดว่าทองคำนั้นฟังดีๆนะฮะทองคำนั้นถ้าเกิดว่าทองคำจะไปต่อนะฮะต้องยืนเหนือเส้นสีเหลืองแนวนี้ขึ้นไปให้ได้อยู่แถวบริเวณ สองพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญถึง สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะถ้าเกิดจะขึ้นต่อต้องยืนเหนือ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ ขึ้นไปให้ได้นะฮะและถ้าเกิดว่าทองคำนั้นจะลงปรับฐานแบบแรงๆนะฮะทองคำนั้นต้องไม่สามารถนะฮะผ่านเส้นสีฟ้าแนวนี้ ขึ้นไปได้นะฮะเส้นสีฟ้าแนวนี้นะฮะจะอยู่แถวบริเวณนะครับ สองพันเก้าร้อยแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณ ห้ามยืนเหนือ สองพันเก้าร้อยแปด เด็ดขาดนะครับถ้าเกิดทองคำนั้นอยากจะลงไปแถวแถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ขอย้ำว่าห้ามยืนเหนือ สองพันเก้าร้อยแปด เป็นเด็ดขาดนะฮะถึงทองคำนั้นจะสามารถนะครับปรับฐานลงมาแบบรุนแรงได้เลยนะครับเมื่อเรามาดู indicator ต่างๆนั้นถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้นะฮะทองคำนั้น ปิดไม่สามารถยืนเหนือ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะฮะ ไอ เอส ไอ นั้นก็จะทิ่มหัวลงนะฮะบ่งบอกว่าสวยมากๆเลยครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดผ่านไปไม่ได้นั้น ไอ เอส ไอ จะทิ่มหัวลงนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยกราฟมี high ที่เท่ากันแต่ ไอ เอส ไอ นั้นจะ ลง lower low ต่ำมาเรื่อยๆเข้าตามตำราเลยครับว่าทองคำนั้นจะต้องปรับฐานไปแถว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะส่วน แมค ดี ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้นะครับปิดเป็นแท่งแดงนะฮะ ดีปิดแท่งแดงนะฮะ แมค ดี นั้นก็จะ เส้น signal line นั้นก็อยู่ใน histogram นะฮะแล้วก็จะอยู่เหนือ histogram ได้นะฮะจะกลับกลายเป็นของขาปรับฐานหรือขาลงนั่นเองนะฮะขอย้ำฮะตามวงกลมสีขาว กราฟด้านบนนะฮะสัปดาห์นี้ถ้าเกิดเป็นแท่งแดงปิดต่ำกว่า สองพันเก้าร้อยแปด ทองคำก็จะลงปรับฐานแบบแรงๆแต่ถ้ายืนเหนือ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ ขึ้นไปได้ คุณจะได้พบกับการทำ all time high ใหม่ของคุณทองคำแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับ แล้วตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟราย day นะฮะกราฟทองคำราย day นั้นตอนนี้เนี่ยเป็นวันเวลาที่ช่างวัดใจเสียเหลือเกินครับว่าคุณทองคำนั้นจะสร้าง all time high ใหม่ได้ไหมเพราะว่าเมื่อเช้าเปิดตลาดมานั้นทองคำเนี่ยได้ทำการ rebound ไปนะฮะวันพฤหัสนี้นะฮะตอนเช้าเปิดตลาดมาทองคำได้ rebound ไปถึง สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์กันเลยทีเดียวนะฮะและคาดว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นวันวัดใจของคุณทองคำว่าคุณทองคำนั้นจะเลือกทางทำ all time high หรือว่าจะเลือกทางลงมาปรับฐานต่อนะฮะทางทีมเราก็เลยตีเส้นสีฟ้าสองเส้นเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นเล่นในกรอบแนวเส้นสีฟ้าแนวนี้เนี่ยมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสองนะฮะนี่เดือนสามแล้วนะครับ ทองคำนั้นไม่เคยผ่าน กรอบเส้นสีฟ้าแนวนี้ขึ้นไปได้เลยนะฮะและดูเหมือนว่าทองคำนั้นพยายามนะฮะที่จะชนหลายครั้งหลายคราวเหลือเกินแต่ก็ไม่ผ่านขึ้นไปได้และวันนี้นั้นนะฮะวันพฤหัสที่สิบสามนั้นเป็นวันที่ทองคำนั้นมีแนวต้านถึงสองเส้นด้วยกันคือเส้นสีขาวอยู่แถวบริเวณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์และเส้นสีฟ้านะฮะอยู่แถวบริเวณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าแนวนี้เนี่ยแปดเหรียญนะครับทองคำนั้นจะสามารถฝ่าทะลุฟงหวินผ่านเมฆไปได้หรือเปล่านะครับแต่ทางทีมเรานะคาดว่านะฮะถ้าเกิดวันนี้เนี่ยปิดเป็นแท่งแดงแล้วก็นะครับขอย้ำเลยฮะปิดเป็นแท่งแดงแล้วก็ทองคำนั้นมีโอกาสที่จะลงแบบยับยับกันได้เลยนะฮะ วันสองวันนี้นะฮะทางทีมเรานะครับอยากที่จะขอเป้าแถวบริเวณ สองพันเก้าร้อยสิบ เหรียญนะฮะแถวเส้นสีฟ้าด้านล่างแนวนี้ถ้าเกิดวันนี้นั้นคุณทองคำนะฮะให้โอกาสนะครับกับฝั่งขายนั้นลงมาแถว สองเก้าหนึ่งศูนย์ เนี่ยทองคำนั้นก็จะมีโอกาสลงค่อนข้างสูงถ้าเกิดลงมาปิด สองเก้าหนึ่งศูนย์ ในค่ำคืนพฤหัสนี้วันศุกร์พรุ่งนี้ rebound ขึ้นไปก็ขายกันอย่างเดียวเลยครับแต่ทางทีมเราคาดว่านะฮะทองคำนั้นอาจนะครับอาจที่จะล่อหลอกสะบัดเมานะฮะขึ้นไปชน สองเก้าห้าสาม ก่อนสักหนึ่งครั้งนะฮะและไม่ผ่านนั้นทองคำก็จะลงแบบรุนแรงนะฮะสองเก้าห้าสาม ก็เส้นสีฟ้าเส้นสีขาวด้านบนครับซึ่งตัดกับเส้นสีฟ้ากันพอดีเป๊ะคาดว่าแนวนี้เนี่ยเป็นจุดวัดใจของคุณทองคำเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดสองเส้นสีมารวมกันเนี่ยเป็นแนวต้านสองสีด้วยมาเจอกันเนี่ยตรงนั้นก็เป็นจุดแนวต้านสำคัญของคุณทองคำถ้าเกิดว่าสามารถเบรกขึ้นไปได้นะฮะคุณทำอ่ะคุณทองเนี่ยโทษครับคุณทองนะฮะก็จะทำ all time high แบบไม่ยากเย็นแบบสวยๆเลยครับ แล้วตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำเลยครับราย day นะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะฮะเพราะภาพนี้เนี่ยทีมทางทีมเรานะฮะ ตีแนวต้านแนวรับแนวต้านแนวรับทั้งเส้นสีฟ้าและเส้นสีแดงนะฮะเป็นรูปตัว V แล้วนะฮะกราฟส่วนใหญ่เวลาเป็นรูปตัว V นะครับจะสามารถผ่านแนวต้านขึ้นไปได้และทำ all time high นั่นเองครับถ้าเกิดสังเกตกันดีๆนะฮะดูเหมือนว่าตอนนี้ทองคำในราย day นั้นจะผ่านแนวต้านสำคัญของกราฟในราย day ขึ้นมาแล้วนะฮะแต่นะฮะมีแต่แต่ว่าแนวต้านสุดท้ายปราการด่านสุดท้ายของคุณทองคำนั้นจะอยู่แถวเรนเส้นสีขาวครับสองเก้าห้าสามแนวนี้ถ้าเกิดวันนี้นะฮะปิดยืนเหนือสองเก้าห้าสามทองคำก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นแบบชัดเจนแดงแจ๋ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับว่าทองคำนั้นถ้าเกิดวันนี้นะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าปิดเกิน สองพัน เก้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นแบบฟันธงเลยฮะหลายๆท่านถามผมมานะครับว่าทำไมไม่ฟันธงไปเลยครับว่าจะขึ้นหรือจะลงฮะทุกครั้งเนี่ยมันต้องดูบรรยากาศรอบข้างนะทองคำนั้นมีแรงซื้อมามากน้อยแค่ไหนนะถ้าเกิดยืนผ่านแนวต้านสำคัญที่ทางทีมเราขีดไว้เนี่ยก็จะกลายเป็นขาขึ้นก็บอกแล้วครับว่าถ้าเกิดว่ายืนเหนือ สองเก้าห้าสาม ทองคำก็กลับกลายเป็นขาขึ้นท่านเองเนี่ยจะได้เห็นทองคำบาทละ ห้าหมื่น อย่างแน่นอนฮะอันอันไม่ช้านี้ฮะอันใกล้ๆนี้นะฮะเวลาใกล้นี้เห็นแน่แน่แน่นอนครับทองไทยนะฮะบาทละ ห้าหมื่น บาทนั่นเองครับ และถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะวันนี้วันพฤหัสนะครับปิดเป็นแท่งแดงแล้วก็เป้าในการทดสอบนะฮะของคุณทองคำนะฮะ ก็จะอยู่แถวบริเวณ สองพันเก้าร้อยสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิดหลุด สองเก้าหนึ่งศูนย์ เนี่ยทองคำนั้นก็จะมีโอกาสนะครับที่จะเสียทรงนะขอย้ำจะเสียทรงและกลับกลายเป็นขาลงนั่นเองครับมาดู อาร์ เอส ไอ นะฮะถ้าเกิดวันนี้ปิดแดงนะครับทองคำ อาร์ เอส ไอ นั้นก็จะทำ lower low ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆแต่กราฟมีไฮเท่ากันบ่งบอกว่าอาการอย่างนี้นั้นทองคำจะลงแบบแรงๆหรือทองคำจะปรับฐานนั่นเองส่วน แมค ดี เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดวันนี้ปิดแดงนั้น เส้น histogram นะฮะ กับ signal line นั้นก็จะแคลกห่างออกกันอีกต่อไปเรื่อยๆบ่งบอกว่าการปรับฐานครั้งนี้เป็นการปรับฐานจริงการซื้อมาทั้งหมด ตลอด สิบ วันที่ผ่านมานั้นเป็นการซื้อหลอกนั่นเองครับขอย้ำว่าถ้าเกิดวันนี้ปิดแดงนะฮะก็จะลงแบบสวยๆงามพระรามเก้าเลยครับฟันธงครับ แล้วตอนนี้ครับเราอยู่กับลูกคำนะครับรายสี่ชั่วโมงนะฮะภาพนี้เนี่ยเห็นภาพกันอย่างใกล้ชิดโค้ดแบบใกล้ๆกันเลยนะครับว่าทองคำในรายสี่ชั่วโมงนั้นทองคำนะฮะมีแนวต้านสำคัญอยู่แถวบริเวณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง สองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้ทองคำถ้าเกิดชนแล้วคาดว่าต้องมีร่วงอย่างแน่นอนฮะเพราะเป็นเป็นแนวต้านหลักเป็นแนวต้านใหญ่ของคุณทองคำตั้งแต่อดีตชาติที่ผ่านมาเนี่ยทองคำไม่เคยผ่านไปได้เลยนะฮะเพราะเป็นแนวต้านใหม่นั่นเองนะครับและทองคำนะฮะในรายสี่ชั่วโมงนั้นถ้าเกิดว่า ทองคำนั้นได้สร้างเส้นแนวรับมาใหม่แล้วตั้งแต่วันที่สามเดือนสิบนะฮะวันที่สิบสามแล้วสิบวันแล้วนะฮะที่สร้างแนวรับเป็นเส้นสีแดงแนวนี้ ขึ้นมานะฮะทองคำนั้นถ้าเกิดว่าขึ้นไม่รอดนะฮะแนวรับสำคัญของคุณทองคำนั้นก็จะอยู่แถวบริเวณ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์บนเส้นสีแดงแนวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าหลุด สองเก้าสองเก้า นะฮะทองคำนั้นก็จะลงมาเป้าสุดท้ายแถว สองเก้าหนึ่งศูนย์ นั่นเองครับและถ้าเกิดหลุด สองเก้าหนึ่งศูนย์ นะทองคำนั้นก็จะมีโอกาสนะครับที่จะลงแบบรุนแรงแบบกระชาก แบบจรวดเลยนะฮะจะลงแบบลิฟต์แบบน้ำตกเลยได้เลยนะครับขอย้ำนะฮะว่าวันนี้นั้นค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆและวันพรุ่งนี้ครับถ้าเกิดทองคำนั้นไม่สามารถจะยืนผ่าน สองเก้าห้าศูนย์ ขึ้นไปได้แล้วก็ทองคำนะครับก็จะมีโอกาสที่จะลงแบบรุนแรงนั่นเองครับ แล้วตอนนี้ครับเริ่มกันคำเลยครับไปสี่ชั่วโมงภาพสุดท้ายนะภาพนี้เนี่ยหลายท่านถามผมมานะครับว่าตอนนี้ถ้าเกิดเล่นสั้นเนี่ยควรเล่นแบบไหนนะฮะแนวนี้เลยฮะถ้าเกิดทองคำนั้นขึ้นไปแถวบริเวณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ต้องเปิดขายนะฮะเพื่อจะทำกำไรแถวบริเวณ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าแนวนี้ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด แนวนี้จะกลายเป็นแนวต้านและแนวรับในช่วงวันนี้นะฮะขอย้ำว่าวันพฤหัสเนี่ยวันนี้เนี่ยทองคำนั้นอาจจะขึ้นชนแถว สองเก้าห้าสาม ถึง สองเก้าสามเจ็ด ไซด์เวย์อยู่ในกรอบเส้นสีเหลืองและเส้นสีแดงแนวนี้ตามแถบสีเทานะฮะและถ้าเกิดว่าทองคำนั้นหลุด สองเก้าสองเจ็ด นะฮะทองคำนั้นก็จะลงมาต่อเล่นในกรอบ สองพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะฮะขอย้ำเลยนะฮะว่าถ้าเกิดว่าทองคำนั้นหลุด สองพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วก็ทองคำนะก็จะมาเล่นแถวช่วงล่างได้เลยนะฮะแถวบริเวณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญถึง สองพันแปดร้อย สี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณดังนั้นลุ้นนะครับว่าทองคำนั้นอย่าปิดยืนเหนือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปให้ได้อย่าปิดเหนือเด็ดขาดถ้าทองคำนั้นจะลงมาปรับฐานนะฮะพวกเรานะฮะจะได้ซื้อของถูกนะฮะนั่นเองฮะและถ้าเกิดหลุด สองพันเก้าร้อย เหรียญนะฮะก็จะลงมาต่อแถวบริเวณ สองพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะครับขอย้ำเลยว่า กราฟทองคำเนี่ยบอกมาแบบนี้นะฮะขอย้ำเลยครับว่าจะเล่นอยู่ในช่วงวันสองวันนี้เนี่ย สองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์นั่นเองครับ ถึงใดนะฮะอยากที่จะเรียนรู้กราฟเทคนิคนะครับอยากที่จะจับปลาเป็นนะฮะอย่ารีรอครับทักโทรมากับผมและทีมงานเทพพยากรณ์ได้เลยนะฮะเบอร์โทรภาษากรุงเทพนะฮะ ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด นะฮะสำหรับภาคใต้นะฮะโทรครับ ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะฮะถึงใดนั้นอยากจะเรียนขอย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะเรียนฟรีนะฮะรับปรึกษาในการแก้พอร์ตทองคำนะฮะว่าจะแก้ทองแบบไหนนะฮะแก้พอร์ตยังไงให้ร่ำรวยให้มีเงินเก็บนะฮะจะได้มี
Wow.
passive income ในการ ลงทุนมาเรื่อยๆนะครับฉะนั้นชอบคลิปนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ตามกันด้วยนะฮะผมโชคดีบุญจะไปก่อนสวัสดีครับ